สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Ace ช่องที่พาคุณไปพบกับรถยนต์รุ่นใหม่ เทคโนโลยีล่าสุดและข้อมูลแบบจัดเต็ม ถ้าคุณรักรถยนต์เหมือนเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตใหม่ๆของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota Hilux Vigo Champ สองพันยี่สิบห้า รถกระบะที่ยังคงเป็นตำนานของความแข็งแกร่ง ทนทานและคุ้มค่าที่กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมดีไซน์ใหม่สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Hilux Vigo Champ สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบให้ดุดันและล้ำสมัยกว่าเดิม กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีลายตาข่ายช่วยเสริมความแข็งแกร่ง พร้อมไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้ความสว่างชัดเจนขึ้น เส้นสายตัวถังมีความโค้งมนผสมผสานกับมุมที่เฉียบคม ให้ความรู้สึกบึกบึนแต่ยังคงความพรีเมียม ด้านท้ายของรถมีการออกแบบใหม่เช่นกัน ไฟท้ายเลดแบบใหม่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและกันชนท้ายเสริมความแข็งแกร่งเพื่อรองรับการใช้งานหนัก ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วในรุ่นสูงสุดช่วยเพิ่มลุคสปอร์ตและความดุดันบนท้องถนน เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Toyota Hilux Vigo Champ สองพันยี่สิบห้า อัปเกรดความสะดวกสบายให้ทันสมัยขึ้น แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมหน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่เพิ่มความบันเทิงในทุกการเดินทาง เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ในรุ่นสูงสุด ออกแบบให้รองรับสรีระและให้ความสบายมากขึ้นโดยเฉพาะในการขับขี่ระยะไกล นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ช่วยให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารสามารถเลือกอุณหภูมิที่ต้องการได้อย่างอิสระ ด้านสมรรถนะ Toyota Hilux Vigo Champ สองพันยี่สิบห้า ยังคงขึ้นชื่อเรื่องความแกร่งและประหยัดน้ำมัน มีตัวเลือกเครื่องยนต์ สอง แบบคือ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร เหมาะสำหรับการขับขี่ทั่วไปและการบรรทุกหนัก เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร ให้กำลัง สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ตอบโจทย์การใช้งานหนักขับขี่บนเส้นทางออฟโรดหรือการลากจูง ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่มาพร้อมกับระบบบล็อกเฟืองท้าย เพื่อให้การขับขี่บนเส้นทางที่ท้าทายเป็นเรื่องง่าย Toyota Hilux Vigo Champ สองพันยี่สิบห้า ยังใส่เทคโนโลยีความปลอดภัยมาอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็น Toyota Safety Sense ที่มีระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบตรวจจับมุมอับสายตา นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างตัวถังที่เสริมความแข็งแกร่ง ทำให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นเมื่อเกิดการชน Toyota Hilux Vigo Champ สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยโดยราคาประมาณการในตลาดไทยอยู่ที่ รุ่นเริ่มต้น สองจุดสี่ ลิตร สอง ดับเบิลยู ดี อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท รุ่นกลาง สองจุดสี่ ลิตร สี่ ดับเบิลยู ดี ราคาอยู่ที่ เก้าแสน บาท รุ่นสูงสุด สองจุดแปด ลิตร สี่ ดับเบิลยู ดี ราคาอาจสูงถึง หนึ่งล้านสองแสน บาท ขึ้นอยู่กับออปชันและแพ็กเกจเพิ่มเติม สำหรับใครที่กำลังมองหากระบะที่มีความทนทาน คุ้มค่าและมีเทคโนโลยีทันสมัย Toyota Hilux Vigo Champ สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่ว่าจะใช้ทำงานหรือขับขี่ในชีวิตประจำวัน ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับ Toyota Hilux Vigo Champ สองพันยี่สิบห้า คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Ace เพื่อรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆก่อนใคร